ทุกคนคะสรยมี แม่พันธุ์มาแบ่งปันนะคะ ต้นนี้จะเป็นศิลาเพชร ศิลาเพชรต้นนี้อยู่ในกระถาง5นะคะ แต่ว่าเขาใบงามน่ะ ไม่เคยดูหัวค่ะ อันนี้แบ่งไป300นะคะ300เด้อ ต้นนี้ใบงามค่ะ ศิลาเพชรค่ะ ต้นนี้ ต้นต่อมาเป็นมหาเศรษฐีค่ะ ต่อมาเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ต้นจริงจะเข้มกว่าในรูปนะคะ อันนี้ก็300เหมือนกัน มีลูกต้นหนึ่งค่ะ มีลูกต้นหนึ่งอยู่ในกระถาง6อะค่ะ ของจริงจะเข้มกว่าในภาพนะคะ มันไม่กล้องมันไม่แบบ เนี่ยแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้แหละของจริงเนาะ300ค่ะ กระถางต่อมานะคะ อันนี้หมอจินดาค่ะทุกคน หมอจินดาอยู่ในกระถาง8ค่ะ ใครจะเอาไปทำจำนวนนะ ทักทายมาได้ค่ะ อันนี้ใหญ่อยู่มันอยู่ในกระถาง8นะแต่ว่าไม่รู้หัวขนาดไหนแล้วเด้อ300ค่ะ เอาไปทำพันธุ์เด้อนี่อยู่ในกระถาง8จ้ะ แล้วต้นต่อมา อันนี้เมืองใหม่เอาไว้ก่อน อันนี้มณีล้อมเพชรค่ะ มณีล้อมเพชรเป็นแม่พันธุ์นะคะ ด่างน้อยนะทุกคน อันนี้ด่างไม่เยอะนะคะมณีล้อมเด้อ อันนี้400บาทค่ะ ค่าส่งก็เหมา70บาทนะคะ อันนี้มณีล้อมเด้อ ด่างไม่เยอะนะทุกคน สีจริงก็จะทำนองนี้ค่ะ จะเข้มกว่าในภาพอะค่ะ แล้วก็โวเคโนค่ะ โวเคโนก็ด่างน้อยเด้อ บอกไว้ก่อน ใครจะไปทำจำนวนนะคะ อันนี้400บาท มีลูกติดต้นหนึ่ง มีลูกติดต้นหนึ่งเด้อโวเคโนค่ะ แต่ลูกไม่ด่างนะ400นะคะโวเคโนกับมณีล้อม400บาทเด้อ ทักทายมาได้นะคะ ใครสนใจไปทำแม่พันธุ์